ไม่เคยพาลูกเปิดตัวมานาน 13 ปี เปิดบ้านเก่ายุ้ย จีรนันท์ เคยนอนสังกะสี ก่อนจะมีคฤหาสน์หลังโต เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆ สำหรับยุ้ย จีรนันท์ มะโนแจ่มและสามี ธันน์ ธนากร และหลายๆคนคงอยากเห็นสาวยุ้ยและหนุ่มธัญญ์นั้นก็ยังไม่มีทายาทเลยในปัจจุบัน แต่ตั้งใจไว้ว่าหากท้องก็ขอเป็นลูกแฝดทีเดียวขอสองคนเลยล่าสุดต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่มีทายาท แต่ก็ไม่เหงาอย่างแน่นอน พอได้ออกมาเปิดตัวลูกสาวที่เลี้ยงมา สิบสอง ปี ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือนักแสดงสาว เอี๊ยมวรรณพรวัฒนากุล ที่ตัวติดกันตลอดแบบนี้มา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด นอนก็นอนห้องเดียวกัน เป็นครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกเขาอยู่กับเรามาอย่างนี้ตลอด อกหักก็มา มีความสุขก็มา และหลายคนตกใจคิดว่าจะลาออกจากวงการแล้ว จริงๆยังไม่ได้ลาออกตอนนี้ ขอเบรกแป๊บหนึ่ง ตั้งใจอยากจะมีน้องค่ะ คิดว่างานที่เราทำมันค่อนข้างเครียด ยุ้ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมา ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยพักเลย ละครแต่ละเรื่องที่ได้รับบทหนักมาก ไม่ดราม่าก็ร้าย บูก็หนัก ร้องไห้ก็ร้องไห้หนักเคยคุยกับคุณหมอถ้ายังทำงานหนักแบบนี้มีลูกไม่ได้แน่นอน จริงๆที่ตั้งใจเพราะอายุเยอะแล้วแหละ ถ้าช้ากว่านี้มีลูกไม่ได้แน่นอน ตั้งใจให้เวลากับเขาสักปีนี้เต็มๆว่าจะมีน้อง คุณสามีก็ไม่รับงานด้วย ไม่ได้รับด้วยเหมือนกัน คุยกันค่ะ เขาบอกว่าในเมื่อเราเองเสียสละ ถ้ายุ้ยตั้งใจดูแลตัวเอง เขาเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน เลยคุยกันว่าเราสองคนปีนี้ตั้งใจจะพักผ่อน พากันไปเที่ยว ตอนนี้เที่ยวทุกเดือนเลย เที่ยวกันให้สบายที่สุด ให้ผ่อนคลายที่สุด ตั้งใจจะมีน้องกันจริงๆ ปฏิเสธละครไปกี่เรื่อง หลายเรื่องค่ะ เยอะมากจริงๆ เสียดายด้วย แล้วบทดีทุกเรื่องเลย งานละครเป็นงานที่ยุ้ยรักมากที่สุดในชีวิตเลย ตอนนี้เราเล็งถึงอนาคตว่าลูกคืออนาคตของครอบครัวเราเหมือนกัน เลยจะให้เวลาเขาค่ะปีนี้กับปีหน้า ถ้าไม่มีจริงๆ คุยกับธันแล้วว่าก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวของเราไป ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรตัดใจ ให้เวลาปีนี้กับปีหน้าเต็มที่และล่าสุด ยุ้ย จีรนันท์ยืนยันอาชีพแม่ค้าออนไลน์กลายเป็นอาชีพหลัก ถึงกับเอ่ยปากยอมรับว่าการไลฟ์สดขายของออนไลน์เป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักสร้างรายได้ในช่วงนี้ นักแสดงและผู้จัดมากฝีมือ ยุ้ย จีรนันท์เผยว่า ต้องยอมรับว่าการขายออนไลน์เป็นอาชีพหลักแล้วในตอนนี้ ทำมานานหลายปีแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้ไลฟ์สดขายของพูดคุยกับแฟนๆ